ทุกคนอยู่บ้านว่างๆเบื่อๆไปงานวัดกันไหมมีใครคัดค้านหรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่มี ไปงานวัด ซุ้มยิงปืนล้มขวดครับมีใครสนใจไหมครับค่าเข้า20ยิงขวดได้ ขวดละ15ครับมีใครสนใจไหมครับเฮ้ยผมสนใจครับ เอาตังมาเลยครับ ได้ครับ นี่ครับ20โอเค เอาล่ะเราไม่ค่อยแม่นปืนเท่าไหร่แต่ว่าจะพยายามลองดูให้ได้เงินมากที่สุดนะ เฮ้ย ไม่เสียไป1นัดแล้วในรังเพลิงมีแค่5นัดต้องเสียอีก20 บาทหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดหมด โอ้2นัด เอาล่ะได้15แล้ว3นัด โอ้ไม่4นัด ไม่5นัดแล้วอะ เราขาดทุน ไม่เป็นไรหลอดไฟ เอาล่ะเราต้องไม่ขาดทุนให้ได้ นี่1นัดแล้วนะ นี่2นัด3นัด อ้าวเฮ้ย3นัด4นัด เย้ ได้หมดเลย เฮ้ยนายเก่งกว่าเราอีกนะเนี่ย เป็นไงล่ะหามเฮ้ย เอาล่ะเราก็เคยเป็น หน่วย sniper หรือพลแม่นปืนในกองทัพเพราะฉะนั้น เราก็แม่นปืนอยู่ มันคงไม่ยากอะไรหรอกโอเค เอาล่ะใจเย็นๆเข้าไว้ เอาละ ใจเย็นๆอีกใจเย็นๆ พลาดไม่เป็นไร ต้องไม่ขาดทุน เอาละ ต้องทำให้ได้ เย้โอ้ โอ้ โอ้ เอาละ โอ้ยไอ้ sniper กับไอ้ข้าวโพดคนนี้ทำเราขาดทุนยับเลย <laughs> ไม่เป็นไร เฮ้ยนี่มันเกมสาวน้อยตกน้ำนี่นา สวัสดีค่ะ ต้องทำยังไงให้คุณตกน้ำครับ
You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat.
อ๋อคุณต้องจ่ายเงินมา20 บาทค่ะ ได้เลยครับ เอาละโยนดีๆโยนใส่หน้าย่า ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ เขาตายแล้วช่างมันไปหากินเค้กดีกว่า
You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat.
ย่า สวัสดีพ่อหนุ่มต้องการเค้กไหมครับพ่อหนุ่ม ต้องการครับกี่บาทครับ20 บาทพ่อหนุ่ม ได้เลยครับ นี่จ่ายเงินแล้วครับพ่อ เอาไปเลยพ่อหนุ่มเค้กของลุงเนี่ยเอาไปเลยพ่อหนุ่มเค้กของลุงอ่ะ ได้เค้กแล้วเว้ย อ้าวพ่อหนุ่มสนใจเกมปาระเบิดฆ่าหุ่นยนต์ไหมพ่อหนุ่ม ค่าเข้าอ่ะ20นะพ่อหนุ่มส่วนการจัดการหุ่นยนต์เนี่ย จะได้ประมาณ5ตัวนะพ่อหนุ่ม สนใจครับ ให้ลองเล่นฟรีเลยพ่อหนุ่ม ย่า เอาละดูหุ่นยนต์หน่อยสิโอ้นี่มันหุ่นยนต์เหรอ เอาละนะฉันจะแกะสลักระเบิดช่วงนี้เบียวหนังสงครามพอดีจะไม่แกะสลักระเบิดด้วยมือแล้วจะแกะสลักมือด้วยปาก โอ้ย ฟันหัก
You didn't have to cut me off. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat.
โอ้ยไอ้กลิ้น แกะด้วยมือก็ได้ นี่แน่ ระเบิดระเบิด ไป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  นี่มันอะไรเนี่ยฮะไหนดูหน่อยสิระเบิดอะไรเนี่ยฮะ ว้าวฉันได้3ตัว อุ้ยสต็อกหุ่นยนต์หมดขอโทษด้วยนะพ่อหนุ่มที่คนอื่นเล่นไม่ได้นะพ่อหนุ่ม เอ้าแล้วเพื่อนผมจะเล่นยังไงครับก็ไปซุ้มอื่นก่อนแล้วกันนะพ่อหนุ่มเอ้ยก็ได้ครับ เอาละครับสนใจเกมโยนบาสแลกไอศครีมไหมครับสนใจครับสนใจเหมือนกันครับ กติกาก็คือจะโยนได้3ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดโยนได้จะได้ไอศครีมไปครอบครองนะครับซึ่งเป็นไซส์ยักษ์ด้วย เอาครับเริ่มเกมแล้วครับผมอันนี้ผมแจกฟรีนะไอศครีมนะถ้าเกิดคุณโยนบาสได้โอ้ย โอ้ยขอโทษด้วยครับ เอาละ เราเก่งกีฬาอยู่แล้วนะ น่าจะทำได้ย่า โอ้โห ย่า เฮ้ยนี่ครั้งสุดท้ายแล้วย่า เย้ หลอดไฟนายก็เก่งกีฬาแล้วเนี่ย เป็นไงอะ <laughs> เราได้ไอติมด้วย ยินดีด้วยเด้อ ชิปเป่งละเราไม่เคยเล่นกีฬาเลยสักครั้งในชีวิตทำยังไงวะเนี่ย แล้วบาสมันคืออะไรเนี่ย โยนไปน่าจะโยนให้ลงห่วงนะ โอ้บาสไปไหนแล้วน่ะ เฮ้ยนี่มันหัวฉัน เอาไปเลย เฮ้ย เอาละโยนบาส เฮ้ยมันไปไหนอีกแล้วเนี่ย อ้ายอีกแล้ว เรานี่มันแย่จริงๆเอาละ ไม่ แม่งไอ้เหี้ยคนเมื่อกี้แม่งเป็นเหี้ยอะไรกับกูวะแม่งโยนบาสมาโดนกูทุกทีเลยเฮ้ยถ้าไม่เห็นว่าเป็นลูกค้าเนี่ยกูกระทืบไปละไอ้เหี้ย โอ้นี่ซุ้มอะไรเนี่ยครับ เป็นซุ้มเกี่ยวกับการต่อสู้ครับผมต่อสู้ด้วยดาบกับอัศวินครับโอ้เราต่อสู้ได้อะไรล่ะ ไอติมกับเงิน20 บาทครับ ค่าเข้า10 บาทครับโอ้ คุณสนใจไหมครับสนใจครับ เอานี่ไปครับ10 บาท เอาละเย้ นี่เนี่ย เฮ้แกจะสู้ฉันได้เหรอ มันเล่นตายได้ไหมเนี่ยเล่นตายได้ครับโอ้ มันจะไม่ผิดกฎ เหรอครับ โอ้ยไม่ผิดหรอกตายได้ ครับผม เฮ้ย แกตายแน่ไอ้ข้าวโพดเสียงเคร่งย่า นี่ไง โอ้ย ดักชิบเป๋งเลย เอ้ย เอ้ย โอ้ยจะเจ็บไอ้ยาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะเนี่ย นี่นะ โอ้ไม่เราทำเขาตาย ไม่เป็นไรครับเรามีลายยีเจน อะไรนะครับไม่เป็นไรครับเรามียารีเจน อ๋อครับผม เที่ยวงานวัดวันนี้สนุกไหมทุกคน สนุกมากเลยนายสนุกมาก ได้ไอติมมาด้วย เอ้ยทำไมหลอดไฟนายใต้ไอติมเยอะกว่าเพื่อนเลยอะ อ๋อเราไปชูดบาสมาน่ะ